สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เหลืออีก 6 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายนกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขทะเบียนรถสาวคลอดลูกบนรถกระบะ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเจริญจันรัตน์หรือดาบตรีเจริญจันลักษณ์ผบ.หมู่จราจรสภ.เมืองอุดรธานี ได้ช่วยสาวคลอดลูกในรถกระบะ บริเวณลานจอดรถหน้าตลาดบ้านห้วยจังหวัดอุดรธานี โดยระบุข้อความว่าช่วยคลอดฉุกเฉินคนที่ 8 24 มีนาคม เวลา 9:02 น.ได้รับแจ้งเหตุหญิงเจ็บครรภ์คลอดบนรถกระบะ ลานจอดรถตลาดบ้านห้วย และให้การช่วยเหลือคลอดฉุกเฉินตามที่ฝึกอบรมมา พอมาถึงคุณแม่คลอดทารกออกมาแล้ว เป็นเพศหญิง จึงช่วยเปิดทางเดินหายใจ โดยใช้ลูกยางแดงและกระตุ้นให้ทารกร้อง ห่มผ้าห่มให้รอทีมกู้ชีพ เมื่อทีมกู้ชีพโรงพยาบาลมาถึง ส่งทารกให้ทีมกู้ชีพดูแลต่อและถอนตัวมา เตรียมขับรถจักรยานยนต์นำเข้าโรงพยาบาลอุดรธานี #กราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ พี่เพื่อนน้องหลายท่าน ที่ซื้อรถคันนี้เพื่อมาไว้สนับสนุนเหตุต่างๆ อย่างไรก็ตาม บรรดานักเสี่ยงโชคต่างก็ไม่พลาด ทะเบียนรถที่คลอดทารกฉุกเฉิน ซึ่งได้แก่ทะเบียน 960 ไปเป็นแนวทาง อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ 1 เมษายนกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่มาจาก Facebook ดาบตรีเจริญจันลักษณ์ค่ะ